สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานครับมาดูตัวอย่าง 8.3 นะครับ เขาบอกว่าจงหาพลังงานความร้อนอันนี้ให้หาอะไรครับหา delta Q เท่ากับเท่าไหร่ ที่ใช้ในการต้มน้ำ1กิโลกรัมอันนี้บอกมวลมา อันนี้บอก T เริ่มต้นมาใช่ไหมครับ อันนี้เป็น T เริ่มต้นเป็น T 0ก็แล้วกัน ซึ่งมีอุณหภูมิเริ่มต้นเท่านี้ให้เดือดและระเหยกลายเป็นไอทั้งหมดโอ้ทั้งเดือดแล้วก็ระเหยกลายเป็นไอทั้งหมด โดยที่ให้ค่าความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำเนี่ยก็คือให้ L มา ของการกลายเป็นไอนะของการกลายเป็นไอของน้ำนะครับ และค่าความจุความร้อน จำเพาะของน้ำก็คือ C เล็ก เห็นไหมครับ วาดภาพหน่อยซิว่าอันนี้เขาบอกน้ำ1กิโลกรัม น้ำ1กิโลกรัม กลายมาเป็น อุณหภูมิ30องศา C นะ กลายมาเป็นไอทั้งหมดเลยนะครับกลายเป็นไอทั้งหมดเลย น้ำเนี่ยกลายไปเป็นไอเลย นะครับโอ้เราก็ต้องมีความรู้นะเนี่ยมีความรู้อะไรครับ มีความรู้ว่าน้ำมันจะกลายเป็นไอที่อุณหภูมิ100องศา เห็นไหม100องศา C อันนี้คือในความดันปกตินะครับ เพราะฉะนั้นมีความรู้ตัวนี้แล้วเราก็เอามาใช้ละพลังงานความร้อนทั้งหมดคราวนี้ delta Q ทั้งหมดก็จะเป็นอะไร เริ่มต้นเนี่ย ความร้อนที่ได้จากการต้มน้ำ1กิโลกรัมน้ำกลายไปเป็น อุณหภูมิ30กลายไปเป็นอุณหภูมิ100ก็เป็นอะไรครับ MC delta T ใช่ไหม บวกกับน้ำมวลเท่านี้กลายไปเป็น I ก็เป็น ML นะ เนี่ย delta T คืออะไรกันเนี่ย delta T ก็คืออุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิหน้าอุณหภูมิหลังคือ100ใช่ไหมลบอุณหภูมิตั้งศูนย์ลบ T 0อ่ะ เนี่ยนะครับ T 0ก็คือ30องศาเซลเซียสนะครับ ก็กลายไปเป็น70องศา delta T คือ70องศาเซลเซียสนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมวล1กิโลกรัมก็แทนค่าได้เลย C ก็คืออะไรล่ะเนี่ย C คืออะไร 4.2 กิโลจูลนะต่อกิโลกรัมต่อเคลวิน 4.2 อันนี้หน่วยเป็นกิโลกรัม1กิโลกรัม 4.2 กิโลจูลนะครับ ต่อ กิโลกรัมต่อเคลวิน เห็นไหมอันนี้คือไอตัว C delta T คืออะไรครับ70องศาแต่ว่ามันเป็นผลลบนะ เนี่ยพอเข้าใจนะอันเนี้ย100องศาก็คือ 373.15 องศา K ลบด้วย อันนี้ก็เป็น 100 องศา K ลบกันออกมาก็ 70 ก็ 70K ก็เท่ากัน เพราะว่าเวลาเราใช้เราต้องใช้หน่วย K ในการคำนวณนะครับ อันนี้ก็เป็น 70K เคลวินนั่นเอง ก็ K ก็ตัดกันไป โอเคไหมกิโลกรัมก็ตัดกันไป ว่าหน่วยที่เหลือก็คือกิโลจูลที่อาจารย์ได้มา ก็คำนวณออกมาครับ อย่าลืมนะ มันมี latent มันมี latent บวกข้างหลัง M ก็คือ 1 กิโลกรัม บวกกับความร้อน อันนี้ 2,300 กิโลจูลต่อกิโลกรัม โอเค เพราะไอตัวกิโลกรัมก็ตัดกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณตัวเลขออกมาสิ ก็ 4.2 คูณกับ 7 7 70อ่ะ ก็เป็น 7 2 14ทด1 7 4 28 29 290 ใช่ไหมเป็น 294 กิโลจูล บวกกับ 2,300 โอ้คนละโยชน์เลยนะเนี่ย พลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะมันเยอะเนาะ กิโลจูล บวกกันเข้าไปก็เป็นอะไรเนี่ย เป็น 2,300 400 500 594 กิโลจูลเท่านั้นเองก็ตอบนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบทำตรงไปตรงมานะครับ ถ้าเข้าใจก็จะจำได้ก็จะทำได้ทำเป็นแกะไปทีละ step แบบนี้แหละนะครับ ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ